โย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาพบกับเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับผม รถคันนี้เป็นรถปี สิบเจ็ด โฉม แอล อี ดี มีอะไรบ้างตามมาดูกันเลยนะครับ โอเค ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงพามาดูกับเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ก็ด้านบนนะครับก็จะมีเป็นปั๊ม Brembo นะครับผม Brembo แล้วก็มีก้านคลัตช์ Brembo นะครับ ตัวนี้เป็นโฉม แอล อี ดี แล้วนะครับผม ไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ผมเปิดให้ดู นี่ไฟ แอล อี ดี มันก็จะเป็นเม็ดๆนะครับ ค่อนข้างจะสว่างนะครับผม แล้วก็มี การหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ยางนี่ดอกเต็มๆเลยนะครับผมรถปี สิบเจ็ด นะครับ มีกันล้ม ด้านกลางรถมีกันล้มนะครับ ด้านหลังก็จะมีป้ายทะเบียนพับนะ แล้วก็มีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ก็มีตัวกันหนีบข้างนะ กันเวลาเราขับเราก็หนีบเอา แล้วก็นี่เป็นการลอยถังนะครับ ถังน้ำมันก็แดงๆสวยๆเลยนะครับผม ไม่มีตำหนิอะไร แต่ใครที่หาอยู่นะครับผมเจ้า หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยข้อดีก็คือกรุงศรีอะครับเขาปรับกฎเกณฑ์ในการผ่อนครับ สามารถผ่อนได้สูงสุดถึง หกสิบ เดือนนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ห้าสิบ เดือน เอ้ย สี่สิบแปด เดือนของเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ เนี่ย มันจะอยู่ที่เดือนหนึ่งตกอยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับ แต่พอปรับยอดดาว ขอโทษ ปรับยอดผ่อนให้มันเป็น หกสิบ หกสิบ เดือนเนี่ย ก็คือ ห้า ปีนะครับ พอ ห้า ปีเนี่ย ยอดผ่อนมันจะตกอยู่แค่ประมาณ สี่พัน ต้นๆเองเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวผมคำนวณให้นะครับว่า แต่ผ่อน สี่ ปีเท่าไหร่ ผ่อน ห้า ปีเท่าไหร่นะครับ อืม แต่จะบอกเลยว่าคนที่จะหาซื้อเนี่ย ก็สามารถจับต้องได้ง่ายขึ้นนะครับ กับเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ นะครับ คันนี้เป็น สี่ สูบ พาฟังเสียงเครื่องแล้วก็ดูเลขไมล์ เลขไมล์อยู่เพียง หมื่นสามพัน นะครับผม หมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ รถสวยกิบๆนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ เปิดรันกดปุ่ม อ่า ไม่ติดเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่เกียร์ว่างนะครับ อ่า พอเราเข้าเกียร์ว่างตัว N ขึ้นกดปุ่ม โอเคครับผม ครับเจ้า หกห้าศูนย์ เอฟ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าวิ่งเป็นยังไง แล้วก็อัตราเร่งอะไรยังไง ผมมีคลิปให้ดู ตามดูคลิปต่อจากนี้ ไปดูคลิปการขี่ของเจ้า หกห้าศูนย์ เอฟ โฉมนี้นะครับ เป็นตัว แอล อี ดี และเครื่องดำฝาทองนะครับ เป็นเครื่องแข้งทอง วิ่งเป็นยังไง เจ๋งแค่ไหน ตามไปดูกันเลย
That she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, those whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. Got a body like a cocaine. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a cocaine. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me. Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young.